แม่ เก็บอาการแหน่แม่ อย่าหีเขี้ยวหลาย
โอ้ย โอ้ย มึงก็รู้ตั๋วว่าแม่มึงหีเขี้ยวจั่งใดบักห่า
นี่ก็คงเป็นบทบาทการแสดงนะครับ บนเวทีที่เพจนะครับ เพิ่นได้เอามาลงไว้นะครับ มันก็บ่แม่นแต่ส่ำนี้แล้วพี่น้อง มันก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเนาะครับว่า นี่มันคือเรื่องจริง หรือว่ามุกเนาะครับ คนไปตอบคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ก็หลายคนพอสมควรครับ เอาง่ายๆ นะครับ ย่อๆ ซะ เพิ่นว่ามันคือความในใจ มันบ่แม่นมุกเนาะครับ นี่คือคนแสดงความคิดเห็นนะครับ หลักๆ มันก็สิเป็นแบบนี้แหละครับ มีท่านหนึ่งเว้าอย่างยาวนะครับ แต่ว่าบ่อยากไปเว้าหยังหลายนะครับ เพิ่นสะออนพระเอกนะครับ ทั้งร้องทั้งเต้น แล้วก็กล้าแสดงออกครับ พัฒนาตัวเองดีนะครับ มากๆ เลยว่าจั่งซั้นนะครับ และล่าสุดนะครับ นางเอกเพิ่นก็ได้โพสต์ข้อความ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่เนาะครับพี่น้อง ชีวิตต้องเจออิหยังบ้าง สู้นะ มันเกิดมาเพื่อสู้ นี่แหละครับ คนก็มาคอมเมนต์นะครับ ว่าจั่งใดแน่พี่น้อง กำลังใจครับผม สู้ๆ เมื่อไรโลกใบนี้จะใจดีกับเธอสักที สู้ๆ นะคนเก่ง กำลังใจอยู่รอบตัว นี่ก็คือเว้าง่ายๆ หาพลังบวกกับรอบตัวรอบข้างเนาะครับเนาะ นี่คือ FC ที่มาให้กำลังใจเพิ่นนะครับ บ่ว่าจะกำลังเจอปัญหาหรืออุปสรรคใดๆ ขอให้เข้มแข็งแล้วก็อดทน เดี๋ยวมันก็ผ่านไป บ่ว่าสิเกิดปัญหาอิหยัง เชื่อว่าเธอสิผ่านไปได้อย่างแน่นอน เป็นกำลังใจให้นางเอกนะครับ สู้ๆ เด้อจ้า คนดีคนเก่ง คนสวย น่ารักแล้วก็ขยัน ร่ำรวยเจริญรุ่งเรือง หน้าที่การงานเด้อจ้า งานเข้ารัวๆ ตลอดไป ผมอ่านตามที่เพิ่นพิมพ์นะครับ อันนี้ เพราะว่า ร เรือ ไม้หันอากาศ ไม้เอก วอแหวน มันสิอ่านว่าจั่งใดครับพี่น้อง ผมก็อ่านตามนี้เด้ บ่แม่นว่าผมอ่านผิดเด้ เพิ่นต่อไปนะครับ เพิ่นก็บอกว่า ไปไหนมาไหน ให้ใครๆ ก็รัก รักแบบบ่มีเงื่อนไข รักดั่งดวงใจ บ่มีข้อแม้ รักบ่มีที่สิ้นสุด บ่มีวันหยุด สุดท้ายนี้ขอรักคุณเท่าฟ้านะคะ โอ้ รักแฮงอีหลีครับ เอา ฮักก็ฮักกันไปครับ แนวนี้ แล้วแต่จิตใจเฮาดอกครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ต้องอยู่กับโลกโซเชียลให้มันได้ หาเงินหาคำมันก็ตามโซเชียลเนาะครับ ว่าชีวิตคนเฮานี่ มันผ่านอีหยังมาเนาะ มันก็แล้วแต่มันสิเป็นไปตามวิบากกรรมตัวเอง ที่ได้เฮ็ดได้ทำนั่นนะครับ ทำดี มันก็ย่อมได้ผลดี ทำชั่ว มันก็ต้องได้ชั่วนะครับ บางคนบอกว่า บางคนตามด่าจนพวกมันประสาทหลอนไปแล้ว วันๆ อันไหนมีคลิป มันก็ต้องตามด่า มันคงเป็นโรคประสาทโดยบ่รู้ตัว บางคนก็มาแซะ FC เนาะครับเนาะ ถ้าบ่อยากให้คนอื่นเว้าให้นะครับ บ่ว่าสิดีหรือบ่ดี ก็บ่ต้องโพสต์ บ่ต้องเล่นที่มันล่อแหลมเนาะครับเนาะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่คนเว้าดอกครับ สิมาห้ามความคิดคนอื่น มันเป็นไปบ่ได้ดอกครับ แม้แต่ตัวเองก็ยังห้ามตัวเองบ่ได้ ไหนเล่าสิมาห้ามคนอื่นบ่ให้คิดเนาะครับ อย่างท่านนี้นะครับ มันบ่มีแต่เจ้าดอกจ้า มีทุกครอบครัวทุกคน แต่ปัญหาที่สิเข้ามา มันบ่คือกัน ตั้งหน้าตั้งตาทำผลงานออกมาให้ดี อย่าไปสนเรื่องคนอื่น ปล่อยวาง เราทำบ่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ผู้ใด บ่ต้องตอบโต้ อยู่เฉยๆ ทุกอย่างสิดีเอง อาชีพของเฮามันก็สร้างความสุขให้สู่คน สร้างผลงานดีๆ มีคุณภาพให้คนอื่นชม แบบสร้างสรรค์ ให้ลบคำสบประมาทคนอื่นให้ได้ แค่นี้ก็พอแล้วครับพี่น้อง คอมเมนต์นะครับ นี่คือคนที่มาให้กำลังใจ อันนี้ก็บ่ว่ากันครับ ก็แล้วแต่ผู้ใดสิให้หรือบ่ให้ นี่คือข้อความนะครับ ล่าสุดที่เพิ่นโพสต์ แต่ต้นๆ เป็นคลิปเด้อพี่น้อง ที่บอกง่ายๆ ว่าบทบาทการแสดงนะครับ แสดงแบบนี้ มันก็อย่างที่บอกล่ะครับ เข้าใจว่าเตรียมมุกอยู่ มันก็สิมุกล่อแหลมจักหน่อยนะครับ มุกแบบคำที่ค่อนข้าง คนถามว่ามันจริงหรือบ่จริงจั่งซี้เนาะ ขนาดในวงก็ยังถามแบบนี้นะครับ นี่แหละครับ มันก็มีคนถามแบบนี้เนาะ สรุปง่ายๆ ครับ แล้วแต่พี่น้องสิคิดว่าจั่งใด สิจริงหรือบ่จริง พิจารณาเบิ่งเอาครับ อย่าลืมอย่างเดียวครับ บทบาทการแสดงพี่น้อง ตีบทแตกครับ ศิลปินใหญ่ๆ ต้องตีบทให้แตก เป็นธรรมดาครับ เหตุผลต่างๆ นานาเนาะครับเนาะ พี่น้อง มันก็เป็นเรื่องที่เอามาเว้ากัน มาคอมเมนต์กัน นั่นคือ FC นะครับเนาะ ที่มาแสดงความคิดเห็น คำเว้าที่ว่าน้อมรับฟังคำติชมนะครับ พี่น้องเฮาก็ติชมเบิ่งตามสุจริตชนที่เฮาติชมได้นั่นล่ะครับ เฮาก็อยากว่าจั่งใด เฮาเบิ่งแล้วเนาะครับพี่น้อง ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ สิเม้นว่าจั่งใด บ่ว่ากันนะครับพี่น้อง อิสระเต็มที่ แต่ก็อย่างที่บอกล่ะครับ อยู่ในขอบเขตที่เฮาเว้าได้เด้อพี่น้อง ด้วยความเป็นห่วงครับ